สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรา Sky
Light
ย่า
อ่า
วันนี้จะมา react เพลง
T by T เพลงที่มีชื่อว่า
Loser เท่ากับ
Lover
เฮ้ย
คือคือไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าชื่อชื่อเขาอ่านว่าอะไรครับผมเห็นว่ามีเท่ากับก็เลยอ่านว่าเท่ากับเขาเพิ่ง
ครับผม อ่า
comeback นะอันนี้ก็แบบในรอบแบบไม่นานนะผมจำได้ว่าเขาเพิ่ง comeback เลยอะ
อืมในรอบไม่นาน
<laughs> ไม่รู้
โอเค
ไม่รู้กี่เดือนไม่ได้นับ
โอเค ไปดูดีกว่า
ไปนะไปดูกันเลยผมกดอัดโอเคครับ Big Hit Music โหโห Yeonjun ผอมมากแขนเล็กอะ
เสื้อเท่
เสื้ออะไรอะไร
ลายสัตว์ประหลาด
เท่ไม่เคยมีใครมาเต้นแบบบนรถยังไงนะเท่อะ
เฮ้ยอย่างเท่
นี่ ซี จี ใช่ไหม
ใช่
เพราะถ้าเต้นจริงๆอะ
ถ้าเต้นจริงๆคือไง
ถ้าเต้นแบบบนรถจริงๆอย่างเงี้ย
ก็ล้มไหมครับ รออะไรอะ
เท่ไอ้ชอบ mood and tone แบบไอ้นี่ดีอะ
feel มันเหมือนแบบเพลงจีดากอนเมื่อก่อนอะไรเงี้ย
เพลงจำไม่ได้
นะช่างมัน
<laughs> แต่แต่แต่ mood and tone อะเข้าใจเข้าใจ
feel feel นั้น feel feel นั้น
get แล้วก็อินเตอร์ด้วยรอบนี้แบบอินเตอร์มากเลยอะนี่โอ้โหตั้งแต่ผมยาวนี่บอมกยูขอโทษนะครับสวยขึ้นมาก <laughs> เออคนนี้ชื่ออะไรนะครับคนนี้ชื่ออะไรนะครับ
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้กันขอโทษครับ
อย่างคนนี้ฮิวนิ่งใคร
<laughs> ฮิวนิ่งใครผมผมบอลเนาะรอบนี้
ใช่
ยังเอาผมบอล
น้องเขาไปออกรายการอันนี้ด้วย
อะไร
ที่มาใหม่ของผู้หญิงอ่ะ
Girl Planet อะอ๋อพี่พี่น้องสาวฟังเพลงมันเพลงล็อกอะเล่นคำ
อืม
loser กับ lover ไง
อืม เหมือนเขาแบบมาแบบแนวร็อกตั้งแต่เพลงก่อน
เฮ้ย
เพลงนี้ก็มา feel นี้
อ๋อ
แต่เพลงนี้แบบฟังแล้วแบบ feel good กว่าเดิม
เอาจริงบอมกยูนี่ตัวเล็กมากเลยนะแบบแบบเล็กมากอะแบบเหมือนผู้หญิงเลยอะ
อืม
แล้วตั้งแต่ผมยาวนี่แบบสวยเลย <laughs> ขอโทษครับ น้องแบบตัวเล็กเฮ้ยฮิวนิ่งเอ้ยพ่อมา feel แบบนี้วะเนี่ย <laughs> เฮ้ย feel นี้เคยคุณเคยปะแบบเต้นอยู่แล้วพ่อเปิดมาเจอ
ไม่เคยครับ
ผมเคยเขิน
เฮ้ยท่านี้เฟี้ยว
นี่ชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้สองคนตอนนี้
คนไหน
นี่คนนี้
แทฮยอนปะเออ
แทฮยอนเออแทฮยอนจำได้ละ แทฮยอน เข้าอีฮันฮุกนะ
เฮ้ย
Yeonjun เท่
ไอ้ น้องเจมส์เจอเปล่า
ฮะ ชื่อ ว่าชื่อ
โหยังจุนยาว
โห
ๆจริงอ่ะแบบผมฟังเพลงเขายูนิคไคนี่คือแบบเป็นคนที่ร้องเสียงสูงมาก
เหรอ
อืมแล้วแบบนิ่ง
แบบโทนเสียงสูงเลยนะ
อืมกับกับกับแทยอน
แทฮยอน เซอร์ เป็นทั้ง loser และ lover ในคนเดียวกัน เฮ้ย
ดีอ่ะ
เอาจริงแบบ mood and tone นี่
ก็จริงผมชอบนะแบบแบบฟังเพลิน
ฝรั่งอุ้ยยังไม่จบยังไม่จบ เขาเรียก Easter egg end credit
ๆนอนบินได้อ้าว
นี่ไงเราก็
จะไปต่อกับ
ย้อนเวลา
ไปไหน
ไปอดีต
เพื่อ
ตามหาความรัก แถครับผมแถ
อืม
ไม่มีอะไรขอโทษ <laughs>
จริงผมอยากผมอยากจะ cover นะแต่ไม่มีขาใหม่
นี่ไงเมื่อก่อนนะตอนเต้นบิ๊กแบงอะไม่มีเหรอไม่มีเหรอ
หายหมดแล้ว
รู้สึกว่า mood and tone แบบอินเตอร์มากนะแบบคือคือถ้าไม่นับเรื่องภาษาก็คือแบบ beat อะเหมือนเพลงฝรั่งอะเพลงอังกฤษเพลงอเมริกา
อืม สุดยอดครับบอกเลยว่าเพลงนี้แม้แต่ป๊อปฟังป๊อปยังแบบยิ้มเลยใช่ไหม
อันนี้คือแบบไม่ได้เรียกกันสองคนนะมีคนนั่งอยู่ข้างๆอีก <laughs> แต่ถ้าเต้นถ้าเต้นถ้าเต้นไม่เยอะใช่ไหมที่ดูอะถ้าเต้นเป็นแบบเน้น
ไม่ เอ้ยแต่มันก็แอบเยอะนะ
ก็คือเต้นกับคำไม้ทั้งโชว์เป็นพร็อพเลยอะเออเออดีดี อะไร
ก็
<laughs> ตกใจ
เราก็จบการ react เพียงเท่านี้นะครับผมกับเพลง Loser เท่ากับ
Lover ครับก็คือเป็นคนรักและคนแพ้นะครับโอ
เฮ้
้
ย
ขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่ครับอยากให้
บ๊ายบายครับ
react เพลงอะไรนะผมคอมเมนต์มานะครับบ๊ายบาย
เยี่ยม